บริษัทเคนยากุประเทศไทยจำกัด โรงงานรับผลิตยาแผนปัจจุบันและผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ย้อนไปกว่า สี่สิบสี่ ปี เป็นการร่วมทุนระหว่างไทยญี่ปุ่น เพื่อต้องการให้คนไทยเข้าถึงยาที่มีคุณภาพ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เคนยากุได้พัฒนาเทคโนโลยีการผลิต การนำโนว์ฮาวการผลิตมาใช้ และการค้นคว้าวิจัยเพิ่มมูลค่าสินค้า ด้วยการเลือกใช้วัตถุดิบบนนวัตกรรมพรีเมียม พร้อมตรวจสอบคุณภาพทุกขั้นตอน ควบคุมด้วยมาตรฐานสากล อีกทั้งโรงงานผลิต ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเป็นโรงงานเดียวในประเทศไทย ใช้มาตรฐานการผลิตเดียวกับโรงงานผลิตยาแผนปัจจุบัน สำหรับผู้ที่ต้องการสร้างแบรนด์อาหารเสริม สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kenyaku ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือโทร ศูนย์ สอง ห้า สี่ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด ต่อ หนึ่งหนึ่งสี่ ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายภูริวัฒน์ หานไกรพงศ์นะครับ รองกรรมการผู้จัดการบริษัทเคนยากุประเทศไทยจำกัดครับผมสำหรับบริษัทเคนยากุของเรานะครับ เป็นโรงงานรับผลิตยาแผนปัจจุบันและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เปิดมายาวนานกว่า สี่สิบห้า ปี ด้วยการนำเทคโนโลยีการผลิตจากประเทศญี่ปุ่นเข้ามาใช้นะครับ เพื่อให้พี่น้องชาวไทยนะครับ มีโอกาสเข้าถึงยาที่มีคุณภาพระดับสากลครับสำหรับบริษัทเคนยากุของเรานะครับ เราเป็นโรงงาน โอ อี เอ็ม นะครับในการผลิตยาแผนปัจจุบันนะครับ ที่มีการนำเทคโนโลยีการผลิตมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของคุณภาพนะครับ เรามั่นใจครับ เพราะว่าเราใช้เทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่น อีกทั้งนะครับ เรายังเป็นผู้นำทางด้านการวิจัยและพัฒนายาใหม่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในส่วนของยาจิตเวชนะครับ รักษาในส่วนของโรคอาการทางจิต โรคซึมเศร้า โรคเครียดต่างๆ ซึ่งภาวะปัจจุบันนะครับ มีผู้ป่วยค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ผลิตยาแล้ว เราได้นำเอาความรู้และก็เทคโนโลยีที่ได้นะครับนำมาใช้กับโรงงานผลิตอาหารเสริมของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านคุณภาพ เราคัดเลือกวัตถุดิบระดับพรีเมียมนะครับ มาจากทั่วทุกมุมโลก ทั้งอีกทั้งนะครับ บริษัทเคนยากุของเรานะครับ เราเน้นให้ความสำคัญกับงานทางด้านวิจัยและพัฒนาสินค้าใหม่อยู่เสมอนะครับ โดยปัจจุบันนะครับ สินค้าที่ได้รับความนิยมคือยาลดน้ำหนัก สำหรับสินค้าที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันนะครับ เป็นสินค้าในกลุ่มของลดน้ำหนัก บำรุงลำไส้ บำรุงผิว และบำรุงสายตาครับ เนื่องจากปัจจุบันนะครับ คนมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ ดังนั้นอาหารเสริมจึงเข้ามามีส่วนช่วยให้ ประชาชนสามารถที่จะมีสุขภาพดีขึ้นได้ โดยเพียงรับทานเพียงอาหารเสริมครับ สำหรับบริษัทเคนยากุของเรานะครับ ที่เราแตกต่างจากที่อื่นนะครับ เนื่องจากเราเข้าใจในส่วนของ partner นะครับ เราทำงานกันเป็นทีม เริ่มตั้งแต่ในส่วนของการคิด concept ผลิตภัณฑ์ ออกแบบผลิตภัณฑ์ คิดค้นในส่วนของสูตรใหม่ๆนะครับ อีกทั้งเรายังบริษัทเคนยากุของเรานะครับ เราแตกต่างจากที่อื่น เนื่องจากเราทำงานกับลูกค้าเหมือนกับ partner ครับ เราใส่ใจทั้งด้านการออกแบบ concept ผลิตภัณฑ์ ออกแบบสูตร ออกแบบรูปแบบของผลิตกล่องผลิตภัณฑ์นะครับ รวมถึงสรรหาวัตถุดิบ นวัตกรรมใหม่ๆ มาให้กับลูกค้า อีกทั้งเรายังมีในส่วนของการ ช่วยลูกค้าในการทำการตลาดทั้งออนไลน์ออฟไลน์ ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทาง BangkokFA นะครับ ให้ความสนใจเข้ามาเยี่ยมชม โรงงานผลิตเคนยากุของเรานะครับ ก็ทางเคนยากุของเราคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมในครั้งนี้นะครับ จะได้ข้อมูลความรู้ต่างๆนะครับนำไปประยุกต์ใช้ในส่วนของการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ หรือการสร้างแบรนด์ของตัวเองสำหรับผู้ประกอบการท่านใดนะครับ ที่สนใจที่จะมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองนะครับ สามารถที่จะมาติดต่อขอเยี่ยมชมโรงงานของเราได้ อีกทั้งสามารถที่จะขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ Official kenyaku หรือ Facebook kenyaku ครับครับสำหรับผู้ประกอบการท่านใดนะครับ ที่สนใจที่จะมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาขอเยี่ยมชมโรงงานเคนยากุของเราได้นะครับ หรือสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นได้ที่ ไลน์ Official kenyaku หรือ Facebook kenyaku ครับ สำหรับผู้ประกอบการท่านใดนะครับ ที่สนใจที่จะเข้ามาเยี่ยมชมโรงงานของเรานะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook kenyaku หรือ ไลน์ Official kenyaku ได้เลยนะครับ
วันนี้แบบมีความยินดีดีใจมากๆเลยนะคะที่เคนยากุได้ให้โอกาสสถาบัน BangkokFA นะคะได้เข้ามา visit โรงงานนะคะแล้วก็ได้ความรู้ในเรื่องของการทำอาหารเสริมแบบต้องใช้คำว่าจัดเต็มเลยนะคะก็คือที่นี่พอได้ฟังปุ๊บเนี่ยคือเป็นตัวจริงเลยแล้วก็เรารู้สึกว่าถ้าเราจะเปิดแบรนด์สักแบรนด์หนึ่งเนี่ยที่นี่ก็คือเป็นที่ที่เราสามารถมาขอคำปรึกษาแล้วก็เชื่อถือในเรื่องของคุณภาพสินค้าได้เลยค่ะคือเริ่มต้นจากยาก็คือว่ายาเนี่ยคือเริ่มต้นจากความยากสุดมาแล้วดังนั้นอาหารเสริมตามมาเนี่ยเราไม่ต้องกังวลในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ประสิทธิภาพเลยนะคะแล้วก็ได้มีการไปเดินไลน์ผลิตนะคะซึ่งพบว่าเขามีระบบระเบียบสะอาดแล้วก็ เขาเรียกว่า คนที่ให้คำปรึกษาเราอะค่ะเป็นตัวจริงแล้วก็มืออาชีพมากๆค่ะ จริงๆแล้วการที่นักเรียนนะคะตัดสินใจมาเรียนกับทาง BangkokFA เนี่ยคือเขามีความสนใจในธุรกิจด้านนี้มากๆนะคะ แล้วก็พอได้มาดูในเรื่องของตลาดเนี่ยก็คือเป็นเป็นสินค้าที่ไม่มีวันตายอย่างนี้ดีกว่า เราอะโตขึ้นสวนกระแสเสมอ เราแค่อยากจะได้ partner ในการที่มาเติมเต็มให้ธุรกิจของเราอะค่ะเติบโตได้อย่างยั่งยืน ซึ่งเคนยากุอะค่ะก็คือตอบโจทย์ในส่วนนี้ค่ะไอก็เป็นอาจารย์อาหารเสริมในส่วนของสาย beauty นะคะ ก็พูดเลยว่า คนเราอะค่ะมีเราต้องการอายุที่ยืนยาวขึ้น แล้วก็ต้องสุขภาพดี และที่ขาดไม่ได้เลยเราก็ต้องสวยด้วยนะคะ ดูดีทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน ซึ่งการที่เราได้รับอาหารเสริมอย่างถูกต้องนะคะ ในวันวันหนึ่งเราไม่สามารถทานอาหารได้อย่างครบถ้วนอยู่แล้ว ซึ่งอาหารเสริมนี่แหละทำให้เราได้มีทั้งสุขภาพที่ดีแล้วก็สวยด้วยค่ะ ค่ะ ก็อยากจะขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไอได้ความรู้ใหม่ๆ ในเรื่องของทั้งเทรนด์ตลาด แล้วก็องค์ประกอบสารใหม่ๆนะคะ ในอาหารเสริมมากเลยวันนี้นะคะ แล้วก็ได้รู้ว่า ความมั่นใจในการทำสินค้าเนี่ยก็คือเหมือนกับ เราเอาเวลาไปทำ marketing ได้เลยค่ะ เราสามารถฝากคุณภาพสินค้าไว้ในมือของเคนยากุได้เลยค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ทุกท่านที่สนใจในธุรกิจของอาหารเสริมนะคะ ธุรกิจอาหารเสริมเนี่ยเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์คนปัจจุบันนะคะ คือเราจะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ซึ่งการที่เรามาเรียนเนี่ยเราได้สรุปคอร์สหลักสูตรที่จำเป็นต่อนักธุรกิจนะคะ ไว้เรียบร้อยแล้วก็อยากให้ทุกคนมาเรียนกันนะคะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับได้ได้มาเห็นกระบวนการผลิตที่รู้สึกว่ามีคุณภาพแล้วก็ รู้สึกว่าเราปลอดภัยกว่าที่อื่นๆนะครับแล้วก็ได้เห็นกระบวนการต่างๆที่รู้สึกว่าเห็นตั้งแต่ขั้นตอนเริ่มจาก material ไปจนถึงขั้นที่เราอัดบดเป็นเม็ด ทุก process ต่างๆนะครับเห็นโครงการทั้งหมดก็รู้สึกว่า เอ่อมีความน่าสนใจแล้วก็คิดว่าในอนาคตนะครับบริษัทที่ที่เห็นตรงเนี้ยครับอาจจะมี โอกาสได้มาร่วมงานกันหรือว่าได้มาต่อยอด ในอนาคตเพิ่มเติมครับผมก็รู้สึกว่าชอบใน part ที่เราได้ visit site จริงๆเหมือนเราได้เห็นกระบวนการเลยว่าเออเราต้องเตรียมตัวยังไงองค์ประกอบของการลายการผลิตผลิตภัณฑ์ของเรามันจะ ได้มาตรฐานยังไงเห็นตั้งแต่ทุกขั้นตอนเลยครับรู้สึกว่าดีมากๆครับผม
แล้วเราจะเอาไปต่อยอดยังไงบ้างครับ
ก็คิดว่าน่าจะไปต่อยอดเป็นไอเดียในส่วนของการ ดูว่าเราจะนำ prototype ของเราอะครับหรือว่าของนักเรียนแต่ละคน นำมาใช้ยังไงได้บ้างนะครับเอามา ปรับ เข้ากับโรงงานตรงนี้นะครับก็ หลายอย่างก็ค่อนข้างต่ออย่างแรกก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณบริษัทเคนยากุนะครับที่ให้เกียรติพวกเราได้เข้ามาดูงานที่นี่ในวันนี้นะครับแล้วก็เอออยากขอให้บริษัทของเคนยากุครับมีความ อ่าเจริญก้าวหน้ามีการขยับขยายกิจการแตกลายการผลิตอื่นๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับก็ขอบคุณเป็นเกียรติมากๆครับผม
ค่ะวันนี้ก็ที่มาเยี่ยมชมอะค่ะก็รู้สึกว่าประทับใจกับเอ่อการแบบเอ่อการการให้ความรู้ต่างๆอะค่ะเกี่ยวกับพวกเอ่อ เอส เอ็ม อี ที่มีความสนใจเอ่อที่จะผลิตสินค้าที่เกี่ยวกับอาหารเสริมอะค่ะก็รู้สึกว่าได้ความรู้ที่ครอบคลุมในทุกๆมิติมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าเข้าหา เอ่อตัวของธุรกิจตรงเนี้ยสิ่งที่จำเป็นเนี่ยเราต้องดูอะไรบ้างรวมถึงในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆอะไรพวกเนี้ยค่ะก็รู้สึกว่าการมาแบบ visit ครั้งเนี้ยก็คุ้มค่ามากค่ะ เอ่อ part ที่ประทับใจมากที่สุดก็คือเป็น part ที่ได้เดินเยี่ยมชมโรงงานนะคะเพราะว่าคิดว่าน่าจะมีโอกาสน้อยที่จะได้เข้าไปถึงแบบดูในเรื่องของรายการผลิตของของโรงงานจริงๆอะค่ะก็รู้สึกว่าเป็นเป็น part ที่เรารู้สึกประทับใจมากที่สุดเอ่อความรู้ที่จะไปต่อยอดก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะก็เรารู้อยู่แล้วว่าเวลาที่เอ่อเราเข้าไปคุยกับโรงงานจริงๆอะค่ะสิ่งที่ผู้ประกอบการจะต้องเตรียมตัวก่อนนะมีอะไรบ้าง ตั้งแต่การคิด concept ของสินค้า การคิดเอ่อเรื่องของราคาต้นทุนต่างๆ ตรงเนี้ยคิดว่าน่าจะเอาไปเริ่มต่อยอดได้ง่ายขึ้น ก็ขอบคุณมากนะคะที่เอ่อสละเวลาที่แบบมาแบบเหมือนให้คำแนะนำกับทุกๆท่านในวันนี้แล้วก็เอ่อวิทยากรนะคะก็น่ารักมากๆเลยทีมงานน่ารักมากๆค่ะก็ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้นะคะก็รู้สึกดีเพราะว่าโดยปกติแล้วอ่ะเจนทำแบรนด์สินค้าเกี่ยวกับเด็กอยู่แล้วแล้วก็พอมาที่บริษัทนะคะบริษัทก็เหมือนกับว่ามีสินค้าพวกวิตามินเกี่ยวกับเด็กอะไรเงี้ยเราคิดว่าเราน่าจะต่อยอดได้ดีแล้วก็คิดว่าอาจจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับทางบริษัทด้วยค่ะก็ก็เป็นโอกาสดีที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมในโรงงานค่ะเอ่อน่าจะเป็น part เยี่ยมชมโรงงานค่ะมันทำให้เราแบบมั่นใจได้ว่าเอ่อโรงงานแล้วก็บริษัทอะค่อนข้างที่จะมีมาตรฐานที่ที่ที่ชัดเจนเพราะว่าอย่างเหมือนเจนอะได้ไปหลายๆโรงงานนะคะก็ไม่ได้จะชวนเปิดโรงงานหรือว่าชวนทำให้ผู้ประกอบการที่จะเข้ามาลงทุนอะเขารู้สึกว่ามั่นใจในคุณภาพของโรงงานอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนตอนนี้ทำเกี่ยวกับพวกยากันยุงน้ำมันหอมแดงเด็กทั้งในประเทศส่งออกอะนะคะก็คิดว่าอยากจะทำเกี่ยวกับพวกอาหารเสริมเด็กมากขึ้นพวกวิตามินเกี่ยวกับเด็กพวกวิตามินซีแคลเซียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าอาจจะมีส่วนในการต่อยอดในเรื่องของบริษัทเราแล้วก็บริษัทที่นี่ค่ะเป็นบริษัทที่ที่ดีนะคะเพราะว่าเหมือนจริงๆพี่ๆทุกคนนะคะก็ทั้งฝ่าย Marketing แล้วก็ฝ่าย อาร์ แอนด์ ดี เขาก็ค่อนข้างที่จะเต็มที่ในการให้เราลงมาดูวันนี้แล้วก็ถามอะไรทุกคนก็แบบสามารถตอบได้หมดเลยไม่ไม่แบบไม่แยกส่วนกันหรือว่าไม่โยนคำถามกันอะไรเงี้ยคิดว่าโรงงานนี้ก็โอเคค่ะ